หาหอยครับหาหอย หอยขม เมื่อก่อนเขาดักตะข่ายเนี่ยมีแต่ปลาถวายทั้งนั้นเลยนะนี่ ปลาถวายเยอะ เดี๋ยวจะดู หอยขมฝั่งนู้น หอยขมฝั่งนู้นครับไอ้หอยโข่ง มีฝั่งนู้นเยอะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกแซ่บๆ หอยขมออกลูกเป็นตัวนะครับหอยโข่งนี่มันต้องปล่อย ไข่ก่อนนี่ไข่มันเห็นไหมนี่ไข่มันนะ นี่ไข่มัน นี่ไข่มันนี่ ไข่มัน แต่ตัวมันไม่เห็น มันปล่อยไข่แล้วมันหนี เคยมาหาได้เยอะอยู่นะตอนนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เขามาหาขายไง เขามาหาขายกัน มาใครอยากเล่นน้ำ มาเลยครับหอยโข่งก็มี หอยขมก็มี หอยกาบก็มี
ปิงก็มี
ปิงก็มี แต่ปิงไม่เคยเห็นเลยนะ น้ำนี้ไม่น่าจะมีปิงนะ พี่ทิน
ดูดไปแล้วเมื่อกี้ตัว
เหรอ มันเจ็บๆเหรอ
มันก็ดูดไม่ได้มันไม่เจ็บมันดูดอยู่นั่นแหละปากมันเบา
จับตัวมันให้หน่อยดิ
จับมันไม่ติดมันลื่น
จะกินสดๆเลยเพราะว่ามันกินแล้วดีนะ ใช่ไหมพี่ทิน
ไม่รู้ไม่เคยกิน
มันชอบเกาะตามไม้นะหอยขมอ่ะอุ้ย หอยขมชอบเกาะอยู่ตามไม้ ฝั่งนู้นลึกไหมล่ะพี่ทิน ฮะ
ไม่ลึกหรอกแต่ไม่มีหอยหรอก
ไม่ลึก
ลงมา
แต่ผมเห็นมีหอยขมไงไอหอยโข่ง เห็นตัวหอยโข่งไง
ลงแบบปิงดูดอย่างนี้ปิงเยอะ
บอก ปิงเยอะอีก นี่เห็นไหม ตัวใหญ่พอกินอยู่นะ ตอนนี้มันไม่ใช่หน้าไข่มันนะใช่ไหม พี่ทินไข่มันไข่เดือนไหนเนี่ยหอยขมเนี่ย
หอยขมมันไม่คายบอกว่ามันเป็นตัวเลยเวลามันออก
นั่นแหละมันจะมุดดินน่ะ
มันก็เดินปล่อยลูกมันไปเรื่อยนะ
มันจะมีเคยกินมันบางหน้ามันจะเป็นตัวไปเลยนะ
นี่รอยดูดกูเนี่ยแดงเนี่ย
นะ
ปิงแต่ตัวไม่ใหญ่มันดูดเนี่ย
ที่ผมมีไหม ไม่มีนะ
บางที ข้างนอกข้างในดูดีนะลูบๆไปเรื่อยๆมัน
เออมันต้อง กัดเราเจ็บสิเอ๊ะน้ำอย่างนี้ไม่น่าจะมีปิงนะ
ปากมันเบา
ใช่ไหม
ปากมันเบาดูดเราไม่รู้หรอก
เออเหรอ
บางทีไปอาบน้ำฟอกสบู่มันก็เห็น
อ๋อ นึกว่าปิงที่อย่างเขาไอ้ที่เขาเอาไป ทำมันนั้นนะ
ไปฮะ พอหาหอยโข่งเถอะ
ไปหาหอยโข่งก่อน
หอย หอยนี่สีได้เยอะเนี่ย
ไปหาหอยโข่งฝั่งนู้น หอยโข่งมีเยอะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ